สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ สวัสดียามเช้าครับ มาถึงป่าหญ้าอันแสนสวยนะฮะ ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีครับ ท่านผู้ใหญ่แสงจันทร์นะฮะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ มอบหญ้าสวยๆนะครับ ให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะฮะ มาเกี่ยวหญ้าไปให้น้องช้างนะครับ ขอบคุณคุณน้านะครับ คุณน้าผู้หญิงคุณน้าผู้ชายนะครับ ที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะฮะ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วพนาวา <laughs> ไปไหนไปด้วยนะฮะ ตอนนี้นะครับ โอ้โหนะครับ ดูคุณน้าผู้ชายของผมนะฮะ นี่คือมือไฟนะครับ นี่คือมือโปรนะฮะ มือโปร มือมือโปรนะฮะ มือโปรหรือมือโปรครับ มือโปร <laughs> ต้องชวนคุยครับ ต้องชวนคุยครับ ไม่ชวนคุยไม่ได้นะฮะ <laughs> ขอบคุณย่าสวยๆนะครับ จาก คุณผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เดือนหนึ่งพอดีนะครับ เดือนหนึ่งพอดีนะครับ ท่านก็ได้เอาปุ๋ยนะครับ มาใส่ไว้ให้ด้วยนะครับ ปุ๋ยคอกเป็นปุ๋ยคอกนะครับ โอ้โห หญ้างามๆหญ้าสวยๆครับพี่น้องครับ สองสาวบอกว่าแสบอีกแล้วมื้อนี้แสบอีกแล้ว เวลาเจอหญ้าสวยๆนะครับ ก็แบบ เขาเรียกว่าหยังเฮ้ยยอมไหมครับ ยอมภาษาไทยเขาเอ่นว่าหยังเฮ้ยครับ ยอมยอมนะฮะ เอาไปไม่เยอะนะฮะ ไม่กล้าเอาไปเยอะครับ กลัวหมดนะครับ <laughs> กลัวหมดครับ ต้องมาบ่อยๆนะฮะ เอาจำๆนะครับ จำๆนะฮะ นี่ครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นโอกาสของควานไก่นะครับ <laughs> ต้องเป็นโอกาสของควานไก่นะครับ ช่วงนี้นะครับที่ต้องใช้เสียงนะครับ ช่วงนี้ต้องใช้เสียงเยอะนะครับ เพราะว่าต้องคุมงานนะฮะ ต้องคุมงานนะฮะ คือนานๆจะมีโอกาสถือกล้องอย่างนี้นะครับแม่ๆครับ นานๆก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เอาขากล้องมาครับ ไม่มีขากล้องนะครับ ก็จะเหนื่อยกว่า อ่าแม่ควานแล้วก็คุณน้าหน่อยนะครับ ป๊าด อ่าแถวนี้เขาจะพูดภาษาไทยโคราชนะครับโคราชปานเอ็งนะฮะ
เกี่ยวขาดเนาะ เกี่ยวเอาปันแต่ของมาผูกไว้ มาเอากับเกรงใจเราอยู่เด้ แต่ว่าถึงกับบ่อันนี้แล้วเนาะ
บอ
เจ๊ไม่ได้กินเด้อ
มันว่าบ่ต้องเกรงใจหรอก
เราค่อย
ครับ
หาคะแนนให้เรา
ก็เป็น เป็นดองครับเป็นดองกับอ่าคุณน้าละไมนะครับ อ่าเจ้าของหญ้านะครับก็เป็นดองกันนะครับ อุ้ย พี่เกี่ยวหญ้าไว้เถอะสุดยอดเลยป๊า
มือกับของมันยัง
ด โอ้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 มึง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 น่ะไหมแม่ปุ้ย
เบิ่ง แล้วก็
ถ้าหุ่นเพี้ยวสมัยเป็นยังครับ
มันยาวแฮง
ฮะมัน
มันยาวเลยโผล่ขึ้น
มันอะไรนะ
มันยาวก็เลยหัวไม่โผล่
มันอะไรนะครับ มันยาวหรือมันยาว
มันยาว ยาว ก็เลยมีแต่หัวโผล่
ครับเขตอำเภอพุทธไทยสงฆ์ก็จะจะพูดแบบอ่า ไม่ค่อยเหมือนทางอำเภอสตึกนะครับทางอำเภอสตึกนี่เสวายาวนะฮะทางอำเภอพุทธไทยสงฆ์นี่เสวายาวนะฮะจะจะพูดแบบหวานๆหน่อยนะครับออกหวานๆหน่อยนะฮะ ถ้าเป็นอ่าเขตภาคกลางก็จะเป็นแถวสุพรรณบุรีอะไรประมาณนี้นะครับพูดแบบม้วนๆนะครับเบาม้วนๆนะฮะเบาหวานๆนะฮะ
แล้วจะขาดไง
โอ้โหครับนี่ก็มือไฟเหมือนกันนะฮะ ลูกสาวกำนันนะครับมือย่องมาเลยครับยิ้มนี่เบิดมือเลยครับนี่ฉันย่องแน่นี่ยิ้มเบิดมือเลย เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกครับเป็นยังไงบ้างครับ
ถึงถึงได้โอกาสอีกแล้ว
มันมันก็ต้องได้โอกาสครับคุณนายครับโอกาสตอนนี้มันหายากนะครับ โอกาสไม่ได้จะมีมาง่ายๆนะครับสำหรับใครบางคนนะ มีโอกาสแล้วต้องรีบไขว่คว้านะฮะ มือคุณนาผู้ชายผมเลยครับ
หลังยังไง
เกี่ยวสามเทียนะครับ พูดอ่ะเกี่ยวสามเทียได้เป็นกอนะมุนอ่ะครับมุ้ยมุ้ย ของแท้แน่นอนนะฮะ ไม่เหมือนใครแล้วไม่มีใครเหมือนนะฮะ ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่น้องนาตยาพิวาสนานะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่น้องนาตยาพิวาสนานะครับตอนนี้ก็ อ่า ขออนุญาต เกี่ยวช่วย <laughs> คุณน้าแล้วก็แม่ควานก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่น้องช้างครับ มาถึงแล้วครับแม่ๆครับ ถึงสองสาวแล้ว ปาด น้องอ้วนตีนี่ ตัวใหญ่แท้น้องอ้วนกับน้องหยังเนี่ย ฮะ น้องขิง นาตยา เอาอย่างนั้นเลยเหรอนาตยา เอาจังสันเลยตี หอบกินผู้เดียวครับ
น้ำไปเลยอ้วนน้อยนะถึง
โอ้กลัวพี่วาดแย่งนะครับไม่ไม่ม้วนเลยครับ น้ำมันก็ยังไหลอยู่ครับแม่ๆครับ น้ำมันก็ยังไหลอยู่นะครับนาตยานะครับยังตกมันอยู่นะครับ ไปลูกลงไปลูกลงไปเร็ว ก็มีวัวด้วยครับ เพิ่ง คลอดลูกนะครับน้องทองแดงกับน้องทองคำนะฮะ โอ้ยเหยียบอ่อยพอแล้วไปลูกไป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  ตรงนี้ก็ปลูกอ้อยนะครับแม่แม่ครับ ปลูกอ้อยนะครับไว้ให้น้องช้างนะครับ ของนาตยาพี่วาสนานะครับ ไปไปลงไปลูกลงไป ไปลูกไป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 คนเก่งไปเร็ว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  นี่ครับทองแดงกับทองคำนะ <laughs> โอ้ทองคำนะฮะสนุกมากครับทองแดงไม่ยอมให้จับเลยฮะ น้องทองแดงครับหันหลังให้ครับ บิ๊กจีกับดอกเด็กก็มาเลี้ยงวัวด้วยนะฮะ ไปลูกลงไปข้างล่างลงลงไปข้างล่าง ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ทองแดงทองคำมาลูกมาเร็วเร็วเร็วไป ตัวนี้ชื่อน้องส้มนะฮะน้องเตี้ยนะครับ ตัวนู้นชื่อน้องส้มนะครับ อ้อยนะครับแม่ๆครับ เมื่อวานก็ไปสั่ง อ่า เสาบ้านน้องนาตยานะครับก็ ซื้อท่อนะครับมาไว้รดน้ำด้วยนะฮะ รดน้ำอ้อยรดน้ำหญ้านะครับ ดูสองสาวยืนพิงแดดกันครับเมื่อเช้าก็ก่อไฟให้พิงนะฮะ แซ่บบ่นาตยา แซ่บ แซ่บจ้า นะครับแม่ๆครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ เข้ามาคอมเมนต์นะฮะให้กำลังใจนะครับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะครับก็ขอบพระคุณมากๆนะครับไลฟ์นี้สวัสดีครับ นาตยาสวัสดีจ้า